คชาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
บุญบุญนะ
ปูนปูน เรามาดูรถไฟใช่ไหมครับ ใช่ คอยรถไฟมา ตอนนี้ก็นั่งดูน้องหมาไปก่อน คชา เมื่อกี้คชาชี้อะไรลูก
บุญบุญ
แล้วคชาโอ้โหอะไรอ่ะ
บุญ
เหรอ คชาโอ้โหวันนี้แค่เห็นอันนี้ก็โอ้โหแล้ว ไปนั่งประจำที่
อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง
ตังนะ ตังนะ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
มาทำอะไรครับ ชำมาดูปูนปูนใช่ไหมลูก
บุญบุญ
ปูนปูนจะมาแล้ว คชา
อะไรอะไรนะ
คชารถไฟมาแล้ว
ตัวอะไรนะ ใกล้แล้ว
โอ้
อื
<laughs>
ม แม่งลงสะดุดลงไปนะ
โอ้โหว้าว โอ้ย โอ้โห
อยากไปไหมอยากนั่งไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อยากนั่งเหรอ รถไฟ รถไฟนะ
คชาหันมาหน่อยคชาหันมาหน่อยคชา
อ่ะ อยากนั่งไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไปแล้วคชาไปรถไฟจะไปแล้วบายบายก่อนเร็ว
ไปรถไฟหน่อย
บายบาย
บายบายมือไหนมือนี้มือนี้เดียวมือบ๊ายบาย
บายบาย
บายบายรถไฟเออ
เจ้าป่า
ฮะ
เจ้าป่า
จบ <laughs> จบ
จบอ๋อคชาพูดว่าจบเหรอ
เจ้าป่า
อ่ะบอกให้ชี้รถไฟชี้อย่างนี้นี่อ่ะชี้ถ่ายด้วยอ่ะชี้แล้วมองที่แม่อ่ะชี้รถไฟอ่ะแล้วถ่ายรูปหนึ่งสองชี้รถไฟ ชี้รถไฟหน่อย
เขาบอกเสียงดัง
อ๋อดังดัง
อีกสักครู่ขบวนรถจะเคลื่อนขบวนออกจาก
ไปแล้ว bye bye รถไฟ bye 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 รถไฟ bye bye เออ
ปิ้ว
ฟิวใช่ลมแรง
<laughs>
เออ เห็นนะยาวไหม ยาวรถไฟยาวมากรถไฟ นี่ไงรถไฟไปแล้ว
เอาทำท่าไก่กระตัก ยืนเฉยๆสิอย่างนี้แม่ก็ถ่ายไม่ได้สิครับลูก คชา <laughs> เอายืนเฉยๆอ่ะอ่ะยืนตรงนี้อ่ะนะอ่ะทำท่าไก่กระตักถอยไปหน่อยลูก
กระตกกระตกกระตกกระ
<laughs> กระตักกระตัก ไอ้หมามามาทำกระตักกระตักตรงนี้ให้แม่ดูหน่อยเร็ว กระตักกระตัก
นั่งขึ้นไปได้ป่ะน่ะสูงไปปะขึ้นได้ปะ
ดู
ขึ้นไปไหน กระตากกระตากคืออะไรโอเคหนึ่งยิ้มสองสาม